จากการบวงสรวงที่กาฬสินธุ์นะคะมาที่การบวงสรวงที่โคราชกันค่ะ จังหวัดนครราชสีมาจัดพิธีบวงสรวงปราสาทเมืองแขกก่อนจัดงานกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนินท่ามกลางบรรยากาศความสวยงามของโบราณสถานยามค่ำคืนค่ะ ที่บริเวณโบราณสถานปราสาทเมืองแขกตำบลโคราช ร้อยโทอนุชาตั้งพานิชในอำเภอสูงเนินพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันบวงสรวงปราสาทเมืองแขกพร้อมทั้งแถลงข่าวการจัดงาน ประเพณีกินข้าวค่ำของดีเมืองสูงเนินโดยครั้งนี้นะคะก็ได้เนรมิตพื้นที่บริเวณปราสาทเมืองแขกให้เป็นบรรยากาศย้อนยุคของอาณาจักรธาราวดีนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปยังประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยการจัดงานค่ะก็จะจัดกิจกรรมการแสดงจินตภาพประกอบแสงสีเสียงในชุด ศรีจนาสะปุระชุดศรีจนาสะนมัสการบริบาลอารักษ์พร้อมกับชมนิทรรศการของหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนรวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ของดีเมืองสูงเนินค่ะ
งานประเพณีนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากแม้ว่าอำเภอสูงเนินในปัจจุบันจะมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมแต่วิถีชีวิตของชาวสูงเนินนะคะก็ยังคงเป็นลักษณะสังคมเกษตรกรรมค่ะยามเย็นก็จะมายามเย็นหลังเลิกงานแต่ละครอบครัวก็จะมานั่งล้อมวงรับประทานอาหารร่วมกันนะคะซึ่งนอกจากจะเป็นการรับประทานอาหารเย็นแล้วยังเป็นการพบปะสังสรรค์สร้างความรักสมัครสมานและความสามัคคีกันในหมู่ชาวบ้านด้วยกันค่ะถือเป็นวิถีชีวิตและประเพณีอันดีงามของชาวโคราชมาตั้งแต่อดีตนะคะให้คนรุ่นใหม่ได้สืบสานวัฒนธรรมและรับรู้ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะคำว่าประเพณีกินกินข้าวค่ำก็หมายถึงกินข้าวตอนเย็นนั่นเองค่ะ
เรา ค่ะภาพเมื่อสักครู่ก็สวยงามนะคะ